สวัสดีจ้า พากันมานาจ้ากับแม่รัศมี แม่รัศมีหาแหนงหน่อไม้อยู่พุ่นน่ะจ้า บัดนี้บ่มีหน่อแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นแหนงแล้วบัดเนี่ย กายฤดูแล้ว เลยฤดูหน่อไม้เป็นหน่อแล้วจ้ะ กินหน่อไม้แหนงแบบนี้ค่ะพี่น้อง แหนงน้อยๆค่ะ นี่ค่ะแม่รัศมีถิ่มมาให้ โอ้ยมีหยังกะกินอันนั้นด้วยย้ำแหนงกะกินแหนงละจ้ะ พุ่น โอ้ยคือตาดีแท้เนาะ เอาไว้นี่มันนั่นจะได้
ได้กินแล้ว
<laughs> มันนั่นจะได้เอาถุงมาใส่ เก็บไว้นี่ก่อนนะจ้าเดี๋ยวจะเข้าไปข้างในอีก เดี๋ยวจะได้เข้าไปข้างในอีกจ้า ปะเฮาชีวิตชนบทบ้านนอกบ้านนาจ้าพี่น้องแล้วเบิ่งล้มว้อยๆล้มอวยแล้วพี่น้องเออมาสร้างอ่อนซ้อนหลายเท่เนาะ จ้าล้มอวยแล้วอ่อนซ้อนหลายพี่น้องอ่อนซ้อนธรรมชาติอ่อนซ้อนอากาศ บ่แม่นสะอ่อนเด้อค่ะอ่อนซ้อนค่ะอ่อนซ้อนใจ อ่อนซ้อนใจคิดเห็นแต่สมัยเป็น สาวเป็นหนุ่มเนาะค่ะ โอ้ยอดขี้เหล็กก็มีแล้วเนี่ยเดี๋ยวเจ็บขี้เหล็กไปต้ม อีก เดี๋ยวท้ายคลิปแล้วเจ็บขี้เหล็กไปต้ม เนี่ย ไปต้มช่วงบ่ายเนี่ย นี่แหละค่ะพี่น้อง สะบัว สะบัวสะบัว สะบัวแม่รัศมีกับบ่ลงดอกว่าหนาวอ่ะ <coughs> สะบัวจ้าแหนงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย นี่นอก็มีอยู่ดอกตุปูติปีถ้าจ้องไว้ก็สิเป็นแห้งเบิดเด้อนี่ ยายหมีถ้าจ้องไว้ก็แห้งเบิดเด้อนี่นอตุปูนี่เอาโลด เนี่ยหลายอยู่ค่ะ มาพี่มาพี่ เสียมอยู่ใสเสียมอยู่ใส บ่แม่นเสียงเด้อค่ะเสียม <laughs> เสียมเจียวมาสับหน่อไม้ค่ะพี่น้อง เสียมอยู่ใสเสียมอยู่ใส สับเอาโลดเด้อนอนน้อยๆแน่ๆตุปูติปีอยู่หมู่ไหนยายจงไว้คันจงไว้นี่บ่เหลือเลยล่ะ <coughs> แห้งหมดเลย เสียดาย ฮะ แม่น จงไว้นี่แห้งหมดแห้งทิ่มหมดเลยล่ะ เอาไปกินซะดีกว่า พุ่นน่ะ เอามาสับให้แนวคนไทยคลิปอยู่เนาะ เอามีดฟันเอาก็ได้ น้อยๆนี่แน่ทั้งตุปุติปีบ่แม่นน้อยดอกสันมันสั่น ก็บ่น้อยๆเท่าใดดอกเอาเสียมสับเอาเสียดายมัน
เอ้ามันหักได้ก็หักมันเสียง
เพียทั้งเพีย
เนี่ยจังเสีย
ค่ะแม่รัศมี
ให้อ้ายหมดนั่นละนั่นน้องเด้อ
บ่เอาติมื้อเนี่ย โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ มีกินซ้ำนี่ก็ดีแล้วจ้ะพี่น้องแม่พรรณีว่า สำหรับฤดูเนี่ย ฤดูใกล้จิหมดหน่อไม้เนี่ยจ้ะ มีกินซ้ำนี่ก็ดีแล้วดีถมถืดแล้ว
ได้มันได้ กินเยอะ ที่เอามาอยู่ตรงนี้ก็ได้
สับแล้วก็โยนออกไปโลด พอได้อยู่นะได้กินน้ำเพิ่นนี่แหละค่ะพี่น้อง ขอบคุณมากมาย สำหรับน้ำใจที่มีให้กันและกัน ก็คือขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามชม เป็นกำลังใจให้แม่พรรณีนี่แหละค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณมากมายขอบคุณสิ่งดีๆที่มอบให้กันและกัน มา ค่ะ
บ้านน้องมันยังมีคนกิน
โอ้ยกินดีหลาย
กินก็กินจับจับเจ็บเจ็บ กินบ่พอ
บัวกะหลายหลายจะบ่มาลงเอาง่ายตินะหมี จะบ่มาลงเอาง่ายติบัวนะ
เดี๋ยวนี้เป็นเลี้ยงขี้ข้าน
ว่าติ เนาะ
อันใดมันขายบ่ดีดอกก็ขี้ข้าน
<coughs> บัวก็คือกันติ
คนมันขายหลายโพดได้
สายบัวก็หลายเนาะ เบิ่งในวางอยู่น้ำโต๊ะน้ำหยังก็มีแต่สายบัว นี่ค่ะ ลมพัดเจ้าหนาวละเด้อบ้านเฮา
เนี่ยไม่ใช่แต่ทุกคนก็เอาไปขาย ทั้งบ้าน
สายบัวคนมันหลาย โอ้
ให้มันก็แห้งถิ่มฝนมัน
แม่นเอาไว้ก็แห้งถิ่มหมดแล้วนั่นน่ะ
กำลังสิแห้ง
ลมหนาวก็พัดมาแล้ว อากาศก็
อาทิตย์หน้าแล้งแล้วก็อัน
อากาศก็เปลี่ยนแปลง อากาศก็เปลี่ยนแปลงจ้ะพี่น้อง โยนมาเลยนะคะ ค่ะ หน่อกะแซ่บ แหนงกะแซ่บค่ะพี่น้อง ได้หลายเติบอยู่เด้ <laughs> เหมือนขี้ดินแห้งเด้
โอ้ แม่นขี้ดินแห้งเก็บก้อน
ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ